หนึ่ง
บ้า
สองไปทางนี้ไปทางนี้มีมีแสงมีแสงไปทางนี้
ไอ้นี่ไม่เหวี่ยงกู
เดินตามเดินตามเขาทำไมจะเดินตามเขาทำไม
เอาถ่ายแล้วอู้จะเอาถ่าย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 
ไม่ได้ถ่ายกดวิดีโออยู่
อืม
ไม่กันเดียว
อุดไม่วิ่งมั่งเหรอ อุดอุดไม่รู้ไปวิ่งมั่งเหรอวิ่งไม่รอดแล้ว
วิ่งไม่รอดแล้ว ยังไม่เมา
ไม่เมา
ยังไม่เมา
เรียกอาจารย์แม่มาเก็บเหรอ
อาจารย์แม่มาเก็บ ผู้ชายมาด้วยค่ะ มากับผู้ชาย
โอ้โห
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ดิฉันมากับผู้ชาย
วิ่งตามไปเลยวิ่งตามไปเลยวิ่งตามไปเลย slow motion slow motion slow motion จะถึงไหมเนี่ยผู้ชายวิ่งหนีผู้ชายวิ่งหนีครับ ผู้ชายวิ่งหนีไปแล้ว
ผู้ชาย ผู้ชายวิ่งหนีหนูค่ะ
ผู้ชายวิ่งหนีไปแล้ว
หนูหนูผิดตรงไหนคะ
โอ้ยตรงนี้กำลังมุมสวยเลยเนี่ย
หนูผิดตรงไหนคะ อาจารย์แม่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่